โอเค ก็ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ โอเค วันนี้ก็ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการ chalard TV นะ วันนี้ ก็มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่าหลบ หนีสยองฝันนะ โอเค วันนี้ก็ไม่ได้มาอะไรมากหรอก ก็คือว่าจะมาสอน สอนทุกคนนะ สอนนะว่า เออ วิธีการแก้ไขรหัสหรือปริศนาในตัวบ้านยังไงนะ โอเค หลายคนอาจจะเล่นแล้ว แต่ว่า ยัง ยังหาไม่ได้ว่า แก้ไขปริศนายังไง มาดูนี่ อ่ะ อันที่หนึ่ง เราจะจะเจอผีตรงนี้นะ อะไรอ่ะ เจ็ด เจ็ดแปดศูนย์นะ รหัสแรกคือ เจ็ดร้อย แปดสิบ ลบหนึ่งร้อย มันมันก็จะได้หก หกแปดศูนย์นะ หกแปดศูนย์ อันนี้คือ part พิเศษนะ สำหรับเอ่อรายการ chalard TV และตัวนี้คือเศษกรรไกรให้เราหยิบมาเลย เคนี้เราก็อยู่ข้างใน แล้วก็เอาแต่ตัวนี้อีกตัวนึง มีกรรไกรเราก็หยิบมา เอามารวมกัน เป็นกรรไกรโบราณ โอเค เราไป ตัดไปเลย ชึบ โอเค นี่เราตัดเสร็จแล้ว กรรไกรโบราณ เราไปเลย จำได้ว่ามีผีแถวนี้นี่หว่า โอเค แล้วตรงนี้นะ ได้ใส่รหัสผ่าน รหัสผ่านที่ ที่เรา ทำไว้เมื่อกี้ก็คือ หกแปดศูนย์ แล้วก็ใส่ไป หก แปด โอเค นี่คือ part พิเศษนะ คือ part สอนในการแก้ไขปริศนา แล้วก็ขึ้นไป ผมไม่รู้จะทำไงกับหน้าจอที่ให้เห็นภาพนะ เพราะว่าหน้าจอมันก็ใหญ่นะ คือจะปรับให้มันเล็กลงก็ปรับไม่ได้นะ ผมไม่รู้เหมือนกัน โอเค ตรงจุดนี้ ต้องฟังเสียงเลยนะว่าจะมีผีมาหรือเปล่า หรือว่าผมปิดโหมดผีก็ไม่รู้นะ โอเค ตรงนี้คือรหัสผ่านใช่ไหม คือเรายัง เรายังไม่จำเป็นนะ ตรงนี้ มา เรามาดูตรงนี้ นี่ ตรงนี้เราก็จะมีอุปกรณ์พลั่ว หยิบมาด้วย พลั่วนะ หยิบมา ประตูตรงนี้ ใส่รหัสผ่านเหมือนเดิม คือให้เรามาดูตรงนี้ นี่ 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 เห็นไหม คืออะไร ป้ายผู้ป่วย ป้ายผู้ป่วยแบบนี้นะ ถ้าไม่มีขีดอะไรเลย คิดว่าน่าจะเป็นศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ นะ ให้ดูอย่างนี้นะ ถ้ามันนับออกมานี่เป็นช่องๆ เราก็จะนับไปเป็นหนึ่ง ช่องที่เห็นหัวเนี่ย อันแถบที่สอง คือหนึ่ง ต่อจากแถวที่สองคือแถวที่สาม มันยืดออกมาใช่ไหม ออกมามากกว่าแถวที่สอง ก็คือสอง นับไปเป็นสอง อันล่างไม่มีอะไรเลย ก็คือเป็นศูนย์ ลองทำดูอย่างนี้นะ เป็นศูนย์ นี่คือเคสพิเศษเลยที่ผมเปิดกล้องนะ เปิดกล้องมาสอน ก็เห็นแบบมี channel หลายคนนะ หรือว่าบางคนที่อาจจะมาเล่นเกมนี้ใหม่ๆ อาจจะไม่เจอ ว่าแก้ไขยังไง ผมก็มาบอกให้ ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ ลองดู ลองดูก่อนนะ อาจ อาจจะใช่ เอ๊ะ ที่อะไรวะ ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ นะ เห็นไหม นี่คือการแก้ไขแบบ ง่ายๆ โอเค เราเข้าไปดูกันว่ามีอะไรให้เราเก็บบ้าง โอเค เรามาตรงนี้นะ เก็บไม่ได้ นั้นเดี๋ยวเราออกก่อน ผมไม่แน่ใจว่าผมปิด เอ่อ โหมดผีไว้หรือเปล่านะ ปกติมาตรงเนี้ย เรา เราต้องเจอผี นะ แล้วเรามาตรงจุดเซฟไว้ก่อน ก็เซฟไว้ก่อน อาจจะเห็นลำบากหน่อยนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้อะไร แค่จุดนี้ เรามีพลั่ว พลั่ว เราก็กดพลั่ว เราใช้พลั่วไปก่อนเลย ขุดไปก่อนเลย ได้ไม้ ไม้ทำอะไรไม่ได้ เราก็ทิ้งพลั่วไปก่อน พลั่วไว้ตรงนี้ นะ เราเอาพลั่วไว้ตรงนี้ แล้วก็ ไม้ เราอย่าพึ่ง เราไปที่เดิมก่อน กลับมาที่เดิมก่อนแป๊บหนึ่ง ที่เราเห็นนี่ก็คือตรงนี้นะ นี่นี่นี่ นี่หยิบมาเลย อ่า พอเราได้มาแล้ว ตรงนี้เนี่ยจะมีรหัสบอกอีกนะครับ คือ กระจกมันจะมองไม่เห็น แต่คือมีรหัสบอกอยู่ในนี้ที่อยู่บ้านหลังที่สอง พนักงานล็อกเหรอ เราต้องกลับออกไปก่อนนะ บางครั้งผมอาจจะลืมมากอะไรมาก แต่ต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ทิ้งไว้ตรงนี้ กรรไกรทิ้งไว้ตรงนี้ ไม้เอาไปด้วย เสร็จแล้วเรามาตัดหมี เราได้กุญแจมาส่วนหมี เราก็ทิ้งไว้ ตรงนี้ก่อน กรรไกรเออกรรไกรกรรไกร ไกรเราก็วางตรงนี้ ข้างหมี เราหยิบไม้ไปด้วย ไม่ลืมไปเราไม่ได้ขึ้นประทานโทษ ไขไป โอเคจุดนี้นะ ให้ท่านผู้ชมเอ้ยท่านผู้ชมดูไว้นะ เดี๋ยวขอขอเลื่อนหน้าจอลงแป๊บนึงนะครับเลื่อนไม่ได้อีก ไม่ไม่ไม่ต้องเลื่อน เจ็ด เจ็ดตัวหลังเจ็ดตัวหลังใช่ไหม เห็นว่าเป็น อี ซี ดี ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นเลขอะไร อ่า ไล่ตามตัวอักษร A คือหนึ่ง A คือหนึ่ง B สอง C สาม E คือสี่ สี่มาแล้วนะ ตัวหน้าคือสี่ C คือสาม เฮ้ย A B C D E อ๋อ E คือห้า C คือสาม D คือหนึ่ง ห้า สาม สี่ เจ็ด เหรอ ห้า สาม สี่ เจ็ด นะ นี่คือการสอนแบบคร่าวๆนะครับ คือสอนแบบเบื้องต้นนะว่า จะถอดรหัสยังไง อ่าตัวล่างแน่นอนเจ็ด ตัวนี้ ห้า สาม สี่ นะ ตกใจหมดนึกว่าผีมา โอเคนะท่านผู้ชมนี่คือเอ่อ part พิเศษนะสำหรับเกมผีนะเกมที่มีชื่อว่าหลบหนีสยองขวัญนะถ้าเผื่อท่านผู้ชมท่านใดนะ ชอบคลิปของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะกด subscribe เพื่อเป็น กำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพราะว่า ผมเห็นหลายเห็นหลายหลายคนเนี่ยเวลามาเล่นเกมเนี้ยบางคนก็ยังไม่รู้ใช่ไหมว่าการแก้รหัสยังไงหรือถอดรหัสยังไงผมก็ได้มาบอก ในเออเบื้องต้นแล้วนะว่า ทำอย่างนี้แล้วก็ถอดอย่างนี้นะ โอเคนะครับสำหรับ เกมนี้ part ที่สอง part ที่สองของผมก็อาจจะรอก่อนนะเพราะว่า ผมยังไม่พร้อม ที่จะเล่นเกมนี้นะครับเพราะว่า เกมอื่นผมยังติดค้างอยู่เยอะพอสมควรโอเคนะสำหรับ ใครที่ชอบคลิปผมก็อย่าลืมฝากไลค์แล้วก็ฝาก subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำคลิปต่อไปเลยครับ สำหรับ part พิเศษ part นี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย